ใต้ท้องรถอะครับ โอ้ย เหนื่อย เหนื่อย ฮะ โอ้ย โอ้ย มอมมาก หืม ออกมาสักทีเงอะ ฉันเหนื่อยนะเนี่ย ป้อนข้าวคุณเนี่ย ออกมายัง หืม อืม ออกมาแม่ Teddy ฉันเหนื่อยนะเนี่ย โอ้โห ไปลุยโคลนที่ไหนมาเนี่ย ฮะป๊าป๊าดูลูกตัวเองนี่นะ โอ้ย เหนื่อย เออ ไปลุยโคลนที่ไหนมา ออกมาแล้วออกมา ออกมาแล้วลูกนะ Come on Daddy Come on เร็ว เร็วเร็วเร็วมากินเร็ว อะไรนะเนี่ย ออกมาเร็ว Teddy ป้อนข้าวใน ป้อนข้าวใต้ท้องรถทุกคน ปวดหัวเขาไม่ยอมออกมา ไอเราก็อยากให้เขากิน เฮ้ เหนื่อย อ่ะ ทำไมไม่ออกมาเนี่ย Teddy ออกมา แม่เหนื่อยเนี่ยลูก โอ้ยสูเอ้ย ออกมาแม่ โอ้ย ป้อนข้าวใต้ท้องรถอะทุกคน เขามอมมากเลยเขาไปไหนมาไม่รู้เนี่ย ทำกับข้าวเสร็จก็จะให้กินก็ลอยเนี่ย อ่ะ เอาเร็ว โอ้ย เออ ถ้าแม่แก่กว่านี้ทำไง Teddy หืมดู นี่ ตับกิโลหนึ่ง ให้กินสองคาบ จักอะไร อืม นี่ ทุกคนดูเอาลูกฉัน อืม เขาเหนื่อยมาก เขาไม่ยอมออกมากิน นี่ ด้วยความอยากให้เขากินอ่ะ ใต้ท้องรถฉันก็ยอม อ่ะ เขาไม่ออกมาแม่ ทำไมไม่ออกมาแม่ ออกมาทำไม Teddy ออกมาไหมลูก Come on here Daddy ลูก โอ้ย ดู เต็ดเปตัดปาดอยู่เนี่ยทุกคน ไปไหนมาไม่รู้ ออกมาแม่ ดู เหนื่อยมาก ไปไหนมาไม่รู้ เอา อ่ะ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  ว่ากันไป ความรักก็ต้องอดทนนะทุกคน นี่นะ เอา นอนกินมันก็เลอดีว่า เลอเอิกเลยจ้า โอ้ยเนาะ ดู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  จักฉันจะว่ายังไงดี ดีนี่ เอา มา มากิน บอกมาก็กิน กินใต้ท้องรถมันนี่แหละ ป้อนข้าวใต้ท้องรถทุกคน ฉันดู แทนที่จะออกมาเขาก็ไม่ออกมาอ่ะ อืม เราเป็นมีความอดทน มาลงมา อ่ะ อืม เราต้องมีความอดทนที่จะป้อนลูก อืม กินเสร็จแล้วเขาก็จะหนีไปเที่ยว ให้เขาไปอ่ะ อืม กิน อืม ความรักต้องอดทนนะทุกคน มาออกมาลูกมา มาเร็วมาเร็ว มาอ้วนมา Teddy มา โอ้ยเนาะ เอาเอาเอา อ่ะ อืม อืม เอาเลย Teddy เอากินกินกินมามา อิ่มแล้วบอกว่า อืม ก็เคยป้อนแต่เด็กนะทุกคนก็เลยเป็นแบบนี้มา มาพอยัง พอยังมา ออกมากินน้ำเร็วออกมากินน้ำมา ออกมาเร็ว ออกมา come on Daddy ออกมาลูกออกมาเร็ว จะกินไหมเนี่ย กินไหมเนี่ยข้าวเนี่ยกินไหมเนี่ย ป้อนจนจะหมดแล้วเหอะ อืม มอมมากทุกคน เดี๋ยวต้องหาจังหวะให้ออกจากตรงนี้ก่อน อาบน้ำให้ ออกมาลูกออกมาลูกเข้ามาเนี่ย Daddy มา Daddy มา ดีมา เร็วเร็วเร็วมากินแล้วมากินแล้วเนี่ยนี่จะหมดแล้วป้อนจะหมดแล้วเหรอเขาไม่ยอมออกมาทุกคนป้อนในใต้ท้องรถ เหนื่อยมากดู ออกมาแล้วลูกเร็วนี่เข้ามาเนี่ย เร็ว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 จับอาบน้ำด้วยเนี่ย โอ้ย Teddy แม่มาดิลูกมาดิ มากินน้ำด้วยนะลูกเร็วมา มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว Teddy ออกมาออกมา โอ้ย เรานี่แหละเนาะห่วงเขาอะเนาะ มาออกมากินน้ำเร็ว เร็ว มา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 คนเก่งแล้ว อิ่มแล้วนั่นน่ะ นี่ป้อนจนอิ่มแล้วมามากินน้ำเร็ว มานี่มานี่มาเร็วมา มาเร็วมา มาอ้วนมา ดูดิ ทุกคน นะเร็วกินกินกินจะทำอย่างนั้นลูก อ่ะเร็ว มันร้อนมากนะทุกคนกลัวเป็นฮิตโตกเนี่ย ต้องให้แบบ ดูดู มาเดี๋ยวเป็นฮิตโตกมาลำบาก อยู่ใต้ท้องรถก็จะใส่น้ำเงี้ย แต่เขาก็ไปเล่นน้ำบ้างแหละ กลับมาก็อาบน้ำให้ก็ต้องยอม เพราะร้อนเกิน อืม เอาลูกอ่ะ อืม Teddy ก็เนาะจักมันอย่างเว้ย ลูกฉันมาเร็วแม่อาบน้ำให้มาลูกมาคนเก่งแล้ว โอ้ยจะหมัก กินน้ำทาพิสดารซู อืม อืม นี่ ป้องกันฮิตโตกในตัวเลยทุกคน เพราะว่า ถ้าร้อนมากๆนะบางทีก็ไม่ไหวไง เขาก็ประมาณเนี้ย ยอมให้เขาตัวเปียกไป ดีกว่าเขาชักเขาเป็นฮิตโตกมาลำบาก ใช่ไหมมาลูกมา ออกมาเร็ว แม่อาบน้ำให้เร็ว น่าจะไปอาบมาแล้วแหละไปเล่นไหนมาไม่รู้เนี่ย ไปตั้งแต่เช้าเนี่ย ทำกับข้าวเสร็จก็จะให้กินไม่ทันเขา หนีไปกับเพื่อน กลับมาก็หอบแหกเนี่ย พรมน้ำไปก่อน ช่วงสายๆก็ ให้นม นมแพ้ก็แหละใส่กับน้ำแข็งนิดนึงน้ำแดงสักหยดหนึ่งทุกคน ก็จะได้แบบว่า อืม ขี้ดื้อแท้คือบ่ออกมาละลูก ฮะ ทำไมไม่ออกมาล่ะครับ คนเก่งของแม่ ออกมาเด้อแม่จะอาบน้ำให้หนูเด้อเอ้ย โอ้ยบ่ออกแล้วบัดที่นี่ บ่ออกได้นี่ทุกคนเบิ่ง เอ๊ะ เออ อ่ะ ตามสะดวกเลยอ่ะ ฉีดน้ำไปให้แล้วกันอ่ะ ลูกของฉัน เลี้ยงใต้ท้องรถ <laughs> กินข้าวยังป้อนใต้ท้องรถเลยทุกคน ก็ว่ากันไปนะ ความรักเอาเข้ามาแล้วนะ อืม อืม มอมไม่เป็นไร ดีกว่าเขาเป็นฮิตโตกนะทุกคน ไปเล่นน้ำมั่งพรมน้ำให้เขามั่ง กลางวันบางทีถ้าเขาไม่ นั่นก็ ให้กินน้ำแข็ง ไปอยู่ระเบียง เปิดพัดลมให้แต่เขาก็ไม่เอาหรอก ชอบไปกับเพื่อนไง โอเคทุกคน bye bye นะครับ bye bye เด็กใต้ท้องรถ เอ๊ะเด็กใต้ท้องรถ เอ๊ะ หนูเหนื่อยนะทุกคนนะ ไม่ได้ say hello เอฟ ซี เลยนะสวัสดีครับ <laughs>